เราก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เวทนาก็ซ้อนอยู่ในนั้นล่ะ ถ้าไม่พอใจก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์ไม่สบายเป็นทุกข์มันก็ ทุกข์มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความคิดมากขึ้นทุกข์มากขึ้นสัญญาก็จำมากขึ้นมากขึ้นวิญญาณไปรับรู้ มันดับแล้วมันก็ส่งเข้าไปในจิตส่งเข้าไปในจิต มันก็ไปเต็มอยู่ในจิตใจของเรา เรื่องราวต่างๆ คอยนึกขึ้นมาอยู่เรื่อยก็ทุกข์ เนี่ยมันก็มาในรูปของขันธ์ห้า ว่าเรื่องคนนั้นคนนี้มันเขาไม่ได้อยู่เขาไม่ได้มาด้วย ว่าเรามาวัดอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มาด้วยแต่เราคิดไปถึงเขาขึ้นมาใจไม่สบายขึ้นมา ทั้งนั้นที่เขาไม่ได้มาอยู่ใกล้ๆเราเลย เนี่ยนะเท่ากับว่าเราทำร้ายตัวเองทำตัวเองให้เป็นทุกข์เอง ถ้าว่าเราเชื่อพระพุทธเจ้าพยายามมีสติ สตินี่มันจะเป็นธรรมชาติที่ควบคุมจิตได้ แล้วก็พอมันมีอะไรเกิดขึ้นสติมีกำลังมันก็จะมีสัมปชัญญะคือมันเห็นนะ ตอนแรกเราเน้นสติ ต่อมาเน้นสัมปชัญญะเลย สัมปชัญญะนี่มัน รู้เร็วเห็นเร็ว สมาธิมันจะเป็นตัวคุมจิตพอคุมจิตแล้วจิตก็มี สติมีสมาธิเข้ามา ฝ่ายกุศลนะพวกนี้นะประกอบ อะไรเกิดขึ้นก็เห็นก็รู้เห็น เห็นแล้วเราไม่ไปทำตามมันไม่ไปปรุงต่อไม่ไปทำต่อ ตัวมันคิดเราเห็นความคิดละ จิตเรามีกำลังมันก็เป็นผู้ดูไป แค่มันดูอยู่เฉยๆอย่างเนี้ย เดี๋ยวความคิดมันก็ดับไป มันก็หมดความหมายไปมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ มันก็รู้ว่าความคิดเกิดแล้วดับก็กลายเป็นปัญญา ส่วนใหญ่นี่หลงไปกับความคิดหมดเลยนะ คิดขึ้นมาก็เชื่อ เป็นจริงเป็นจัง ถ้าว่ามันเป็นคุณงามความดีมันก็ยังชั่วนะมันก็เป็นประโยชน์นะ ถ้ามันเป็นอกุศลเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีเป็นบาปอย่างเงี้ย บางคนทนไม่ไหว เพราะคนที่ดีนี่ จะทำความชั่วไม่ได้ ทำความชั่วยากกันว่า แต่คนที่ชั่วคนที่เลวนี่ทำความดียาก แต่อย่างที่มาวัดนี่ก็พอไว้ใจได้ เป็นคนดีคนที่กุศล เพราะฉะนั้นวันนี้ก็แต่ละคนแต่ละคนก็มาด้วยจิตใจ ที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดี ก็ มีทั้งพระสงฆ์มีครูบาอาจารย์มีแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ที่มาทำบุญสุนทาน มีแต่สิ่งดีๆอยู่ในขณะนี้เรียกว่าเป็นมงคล เป็นมงคลแก่จิตแก่ใจ ของเราเป็นมงคลเป็นสิ่งที่ ดีงาม เพราะนั้นจิตใจเราก็ควรจะสงบ เนี่ยมันก็เน้นมารักษาจิตใจแล้วนะทีนี้ เพราะนั้นสิ่งแวดล้อมมันก็เลยจำเป็น บางทีเรามาวัดเนี่ยมันก็มี สิ่งแวดล้อมที่ดีงาม เขาเป็นที่ผู้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้ากัน การกระทำอะไรก็ล้วนแล้วแต่ เป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเพื่อให้จิตของตัวเองมันดีขึ้น ผู้ที่มาทำบุญสุนทานก็เหมือนกัน ก็มีบุญเก่าด้วยกระตุ้นเตือน ทำให้อยากมาทำบุญ บางคนก็อยู่ไกลนะเนี่ยกว่าจะมาถึงได้มันก็ต้อง ลงทุนเสียสละเวลา ต้อง ปลงวางหน้าที่การงานอย่างอื่นความรับผิดชอบอย่างอื่น เสียสละเวลามีค่า มาเพื่อ ทำบุญหรือบางทีท่านเรียกอริยทรัพย์ มันเป็นทรัพย์ภายในที่มันเป็นเหมือน เสบียงของการเดินทางของชีวิต เราต้องเวียนว่ายตายเกิดสำหรับคนที่ยังไม่ถึงนิพพาน ก็มีบุญนี่แหละที่เป็นเสบียง อย่างน้อยก็เกิดดีเกิดแล้วก็สบาย ชีวิตดีขึ้นก็ใช้ได้ ดีกว่าไป ตกนรกหมกไหมเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นยังไงเราก็รู้ ในวัดมันก็มี สุนัขก็มีไก่ป่า กระแต กลางค่ำกลางคืนก็มีสัตว์ด้วยนะ พวกหนู ในป่าเนี่ยมันจะมี พวกงูสัตว์เลื้อยคลานต่างๆมันมีหมด แต่พวกนี้ก็จะกลัวมนุษย์มากกว่าเรากลัวเขานะ เขาจะกลัวมนุษย์มากๆเลยสัตว์ทุกประเภท แปลกมากๆเลยนะ เพราะโลกนี้เป็นโลกของมนุษย์ เพราะนั้นสัตว์อื่นเขาจะกลัวมนุษย์ แต่มนุษย์ก็ไปกลัวบางคนกลัวมาก คือคิดปรุงแต่ง แต่ที่นี่มันก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะเขาก็อยู่ตามธรรมชาติของเขา งูนี่นะมันจะกัดก็ต่อเมื่อมันตกใจนะ หรือมันจวนตัว เราเหยียบมันหรือไป ไม่เห็นมันแล้วก็ไป อยู่ใกล้ๆมันนะมันกลัวอันตรายมันก็กัด ฉกกัด เป็นธรรมชาติของมันแต่โดยปกติมันจะต้องกลัวมนุษย์ มันจะหนี แต่มันหนีได้มันหนี งูจงอางก็มีงูเห่าก็มี มันก็จะเพิ่มขึ้นเพราะป่ามันหนาแน่นนะ สัตว์มันก็จะมารวมกันที่นี่ เพราะนั้นมันก็จะยาก มันจะมีพวกนายพรานบ้าง หากินแต่ถ้านายพรานบริเวณแถวนี้เขาจะ มีความ เกรงใจให้ความ นอบน้อม เคารพนับถือ ผู้ที่มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมนะ ว่าอันตรายมันก็ไม่ค่อยมี เคยมีคนมาปฏิบัติธรรมแล้วหลงทางมาไม่ถูก พวกที่มา หาของป่าพวกนายพรานอะไรอย่างนี้ เขาอาสามาส่งนะ เขามาเล่าให้ฟัง คนนั้นก็เป็นคนที่มาจากกรุงเทพ ไม่เคยชินกับ การเดินอะไรในป่านี่นะ แต่ว่าด้วยใจที่เขามุ่งอยากปฏิบัติ เข้าป่าคนเดียวเลย อยู่ในป่าเลย เดิน ออก